แล้วก็ถ่ายเก็บไว้
สวัสดียามเช้าค่ะ อยู่ในสวนยางนะคะ
เออถ้าเป็นโอเคแล้ว เอาขึ้นใหม่
นี่ตื่นขึ้นมาเราก็เห็นสวนยางเป็นสีชมพูเลยค่ะ
เริ่มเริ่มต้นใหม่ ให้ให้ถามเป็นข้อเป็นข้อไปเออผมจะได้ตอบถูก
นะคะ
แล้วก็พี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องเออ
โอเค อ่ะ
อ่าเริ่มใหม่
สวัสดีค่ะไทยบ้านนอก
คุณไทย
ครับสวัสดีครับผม
สวยจังวันนี้
ครับผมก็ขอบคุณในหลายนะครับเมื่อนี้เป็นวันอังคารเนาะพี่น้องเมื่อเป็นวันอังคารนะครับ ก็คือชุดสีชมพูนะครับ ชุดสีชมพูนี่ความหมายก็คืออยู่ในตัวเนาะเราเห็นเขาก็มีความรักความสมัครสมานสามัคคีนะครับ แล้วก็เป็นความ มองด้วยตานะครับ แต่ว่าหวานไปถึงหมักหัวใจเลยพี่น้องนะครับ ผมก็เป็นความรู้สึกที่แบบว่า อยากให้พี่น้องได้ยิ้มได้นะครับ ใน สถานการณ์ปัจจุบันที่หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ เรื่องรายได้ค่าใช้จ่าย รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนาะนะครับ ซึ่งนะครับเราอยู่บ้านนอกคอกนาแบบนี้เราก็ค่อนข้างที่จะ ต้องระมัดระวังในหลาย ๆ อย่างอยู่แล้วนะครับ แม้แต่เราจะหายใจเราก็ต้องใส่ อันนี้มาปิดหูดังเนี่ยพี่น้องนะครับผม แต่บางท่านที่อาจจะอยู่ในเมือง บางท่านที่อาจจะอยู่ในกรุงเทพเมืองใหญ่นะครับ ทุกอย่างก็ต้องมีค่าใช้จ่าย นะครับ ต้องใช้นะครับ ต้องซื้อต้องอยู่ต้องกินต้องจิปาถะในครอบในครัวเนาะแต่สิ่งสำคัญที่สุดเฮาตอนนี้เฮาอยู่บ้านของคุณลุงคุณป้านะครับบ้านลุงพลป้าแตนนะครับบ้านกุกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารบริเวณสวนยางนะครับ ก็เฮาก็เป็นพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับผมเฮาก็ได้ดำเนิน ชีวิตนะครับในการทำเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับ YouTube แต่ในฐานะที่เราคล้ายๆกับสื่อแขนงหนึ่งนะครับ ที่เราได้นำเสนอออกไปนะครับ ก็เข้าใจความรู้สึกของพี่น้องที่อยู่เมือง บ้านเฮาบ้านเมืองไทยเมืองนอกเมืองนานะครับ จุดมุ่งหมายของไทยบ้านนอกคือต้องการเห็นความรักนะครับ ความรักในทุกภาคส่วนนะครับ ความเข้าอกความเข้าใจกันและกัน แล้วก็การให้อภัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ทีนี้ชุดที่ใส่ตรงกับชุดวันอังคารสีชมพู แต่ว่าไอ้ชุดสีชมพูตัวนี้ มันก็แฝงไปด้วย ความตลกสนุกสนานนำนะครับ อันนี้ก็เป็นผ้าพันคอ อันนี้ก็เป็นเสื้อ เสื้อนี่เป็นเสื้อพวงครับ เอ่อเพิ่นว่าเสื้อพวงเสื้อมากระแล่งแต่ว่า สมัยยังเด็กยังน้อยหรือคู่มือนะครับ แต่เก่าตะกี้ตอนที่ คุณแม่ไทยบ้านนอกยังอยู่ก็เห็นเพิ่นใส่ตัวนี้ แล้วเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็คือเป็นเดือนแห่งบุญคุณของคุณแม่เนาะนะครับเราระลึกถึงกันนะครับ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ เอามาใส่บุญคุณคืนฮอดแม่นี่ อย่างน้อยก็เราก็ได้ระลึกถึงบุญคุณของแม่ นะครับ หรือว่าเพศของผู้หญิงเนาะซึ่งเป็นคุณแม่เป็น ผู้ที่ให้กำเนิดเรามานะครับ ให้น้ำนมเนี่ยเรากินจนเติบใหญ่ได้ดูแล ประคบประหงมเรามาตั้งแต่น้อยนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นความรู้สึกที่ว่าเออเราได้ระลึกถึงเพื่อนใส่เสื้อตัวนี้นะครับ ก็มองในหลายมุมมองเป็นเรื่องตลกก็ได้มองเป็นเรื่อง ความสุขสนุกสนาน เป้าหมายคือให้พี่น้องยิ้มได้แค่หนึ่งนาทีก็ถือว่าเราดีใจแล้วนะครับ นะครับ ก็ ไม่มีจุดประสงค์อย่างอื่น เพียงแต่ว่าอยากให้พี่น้องมีความสุขนะครับ ในสภาวะปัจจุบันที่หลายๆสิ่งหลายอย่างมี ตามที่เราได้ทราบอยู่เนาะนะครับไทยบ้านนอกเด้อนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านนะครับให้ทุกท่านได้ผ่านพ้นเรื่องราวปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ แล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งนะครับแข็งแรงร่ำรวยนะครับแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าแล้วก็ให้มีความรัก ความสามัคคีมีความเห็นอกเห็นใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ สิ่งไหนนะครับ พอ ที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันก็ให้อภัยกันนะครับสิ่งไหนที่ขอโทษก็ขอโทษกัน นะครับเพราะว่าชีวิตคนเรามันก็สั้นนักเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเราก็ต้องแม้แต่เราจะหายใจตามที่ผมนำเรียนให้ทราบว่า เราก็ต้องหาผ้ามาปิดหูดังปิดจมูกแล้วพี่น้อง นะครับส่วนเวลาที่เหลืออยู่เราก็น่าจะมีความรัก ความจริงใจต่อกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับเงินนะครับเป็นสิ่งที่หายากนะครับ นะครับยิ่งในสภาวะปัจจุบันแต่สิ่งที่หาในความรู้สึกของไทยบ้านนอกแล้วสิ่งที่คิดว่าอาจจะหายากกว่าเงินนะครับก็คือความมีน้ำใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ถ้าเรารักกันเราคิดถึงกันอยู่คนละฟากโลก คนละทวีปคนละประเทศ เราก็ยังโทรศัพท์หากันต้องติดต่อประสานกัน อันนี้คือความรัก แต่ถ้าสมมติถ้าเรามีความรู้สึกไม่ดีต่อกัน แม้แต่แว่นตาแม้แต่ขนตาที่มันอยู่ใกล้ๆนี่นะ มันก็ยังเคืองบางทีนะมันก็ยังอันนั้นเราเลยก็โอ้ยเนาะโอ้ยนออยู่นะอันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วถามว่าใส่ชุดนี้แล้วเป็นทางไหนก็คือมีความสุขมีความอบอุ่น นะครับเพราะว่าเริ่มจะฮ้อนๆแล้วครับผม เออแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับต้องการเห็นรอยยิ้มของพี่น้องสักหนึ่งนาทีนะครับผม อ่ะนะครับในนามของไทยบ้านนอกเด้อนะครับขอทุกท่านอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการนะครับ ด้วยความรักความจริงใจนะครับห่วงใยจากหมักหัวใจของไทยบ้านนอกเด้อนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับพลังเพลง
ขอบคุณค่ะโอ๊ย ตกใจ
จวดครับผม
หลัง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 
อันนี้คือเบื้องหลังนะครับผม
เว้ย ค่ะ เบื้องหลัง
ฝากที่ตามช่องไทยบ้านนอกเลยเด้อ นะครับส่วนบริเวณนี้นะครับหัวใจสีชมพูสองดวงนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ
<laughs> ก็ ด้านหลังเป็นรูปหัวใจอยู่
ครับผม
<laughs> ยกอีกนะ ยกอีกยกอีก
ได้ครับ
ถ้าได้ซุ่ม <laughs> โอ้ยเบิ่งคักๆค่ะพี่น้องเสื้อกับบักกะแลงไทยบ้านนอกเด้อค่ะ
โอเคหรือยังครับ ได้ครับ ครับผม
กระเป๋ากางเกงข้างด้านหลังเป็นรูปหัวใจเด้อจ้า ทั้งสองข้างเลย
ครับ
เอาอันนี้ก็เป็นความสวยงาม นะคะ ในใกล้ๆวันแม่แห่งชาติเนาะ
ครับผม
อ่า เอาพี่ไทยบ้านนอกเพิ่นก็สิรำลึกถึงบุญคุณแม่แล้ว นะคะ แล้วก็แม่ทั่วไปนะคะ แม่ทั่วประเทศนะคะ ยกนิ้วให้จักบาทเลยนะ ก่อนสิปิดคลิปนี่
ได้ครับ
โอเค
โอเคไหมเอาแบบไหนเอาท่าใดบอกมา
ค่ะ โอเคค่ะ
ผม
เออ นี่ละท่ายิงหนังสติ๊กแล้ว เอิ้น
หนังสติ๊กก็มีอยู่นะอยู่ในอยู่ในรถนะมั้งขอบ
<laughs> สุดยอดค่ะ
คุณครับ
ขอให้เจริญเจริญเด้อค่ะเด้
สาธุ
อ ขอบคุณจ้า
ขอให้ได้แสนวิวเด้อแสนคลิปแต่ละคลิปของพี่หมอนของพี่หนูนาของเสือพาไปแล้วก็ของพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะกดไลค์ให้แน่
ส่วนไทยบ้านนอกอีกเดือนนึงจะไปลงเนอะ
กดแชร์ให้นำ กดติดตามพร้อมเด้อค่ะเด้อ กกอกสเตชันค่ะ
<laughs> กำลังตัดต่ออยู่พี่น้องเลย